สวัสดีครับนะสวัสดีนะครับพี่น้อง ทางช่องสมหมาย ชาแนล์ครับพี่น้อง <laughs> คลิปนี้ก็ เดินทางมาอยู่ที่ วัดบ้านสนวนในอำเภอห้วยราชครับพี่น้อง บอนเดลนะ นี่ก็คลิปนี้นะจะแปลเป็น ภาษาเขมรแล้วกัน อันนี้ก็เดินทางมา ทำกลางสายฝนนะผมนี่ ตกแล้วครับชุดหนึ่ง เดี๋ยวขออนุญาตพูดเป็นภาษาเขมรกุนเสรสโตเองฮะ นี่ก็บานโม มือนั่งบัดนี่นำหมอโอนมามือนั่งไงนี่ ทีมงานอังเปานะ อังเปาดีสามสองสองสองนะห้วยราชบุรีรัมย์ ท่านนี่ อันนี้หมดสดับเขมรสระยืงท่านเนอะบัดนะ เขมรสระเยียงบุรีรัมย์นะ อันนี้อังเปาโจโจประมาณเนาะโจปีตนอบเม็ด ปีตนอบเม็ดหรือสิบสองเม็ด นะ ตอนนี้ขยอลโมที่ร้อยบัด มือตวงโอ้ขยอคลังนะนี่ วิ่งโมติมรอบบัด อันนี้มาก็น้องเนมโมมือชุดเครื่องสลิงบ่อ่างเปา นะเครื่องสลิงมือโจ มือบรรยากาศรุ่มๆบัด อันนี้ นู่นรถนางหน่อยเนาะบัด อันนี้คือมาชายก็บุญยุบ ชาย ตอนวันที่สิบ สิบสี่นะวันที่สิบสี่ ชายบุญยุบดองเสาะสนูนบัดนะ เอฟ ซี แฟนพันเทอ่างเปานะก็เรียนเชิญได้ อันนี้ตู้เบสก็เปรนะ บี วี บัตร บี วี สิบแปดนิ้ว นะมาข้างประมุยตู้ประมุยดอก เพลงกันนาตู้เควนบัตร สิบสองนิ้วปีตนอบนิ้ว มาตู้ปีดอกบนตู้บัตร ประใบดอกรวมกับประใบดอก โอ้ในขยอคลังเมนตีนบัดบองปูนเนี่ยมือ มือต้วงบัดนี่ อือขยออย่างคลังเลยล่ะ อันนี้ก็ทีมงานโจประจำบัดโจเรื่อยๆนะสบสนูนก็ โจเรื่อยๆนั่งหน่วยบอกบองอังเปา บัดโจประจำเลยบัด ก็ ยุบเหมือนชายเฮ้ยมายุบเนี่ย ชายเฮ้ยมายุบโนติดใบยุบติด โจพับทุกขลือบัด กรอยเปรเด็กยัน กรอยโจบุญตู้ นี่ต้องเปรเด็กยันโอเคพลิง ใครขยอลใครพายุนะต้องเปรเด็กยัน โอ้ย้อนเซงที่ไหนกันนี่ เดี๋ยวเนื้อมองโอนตัวมือขมุกบัด อันนี้เพลิงระบบเพลิง เพลิงแสงสี หรือว่าไฟแสงสีไฟกระแทกตามเสียงเพลงนี่ ពីដើមต้องเปร กระดาษอัดหรือว่ากระดาษอัดนะดะตุ้งกรอย หรือก็จ่อหลอดดะ สมัยกี่เปรเด็กบัดเวียมเด้งปุ๊ก มากระดาษอัดปะพลีงปะโอ้ยตัววิก็นองปุ๊กนะนองละเลื่อยตัวบัด ไงกี่เปรเด็กยัวด้วยกระสราพอง นี่บัดเพลิงแสงสีบ่ ทีมงานอังเปา ภาพยนตร์นะ ทีมงานนี่โนอำเภอห้วยราชบัดอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์ นะอยู่หน้าที่ว่าการอำเภอห้วยราช นะทีมงานอังเปามูวี่ บุรีรัมย์ นี่ นี่บัด ชายแค่นี้ก็นี่เชะปะเปะแย่บัด แต่งั้นนี้ก็ชาย กาเกบุญนะงานเกบุญวัดหลวงปู่พรหม ทีมงานอังเปานะ รับใช้พี่น้องชาวบ้านสนวนครับผม อันนี้รถหนังนะรถหนังรถหนัง สมัยก่อนก็มีเฮารถหนัง เคยรถหนังโมก็เกลียวปรูลึกไปเรียนตัวกุยมือรถหนัง นี่ คือดอสมัยอายุนะอายุเรา มาตนอบปีตนอบ รถตามรถนั่งบัดตามเดยกระไซ เคยรถนั่งโมก็รถตามตัวเฮ้ยนะยุบกับน้ำเนียตัวมือ น้ำเนียอยู่กับตีลกระดิกมือนั่งบัด แต่สมัยពីដើមណាំងវាមិនសូវមានភ្លើងច្រើនយ៉ាងសម័យសព្វថ្ងៃណោះហើយពីដើមណាំងក៏មានกรุงเทพនេះមានថៃស្តាធានថងសរញ្ញូណាណាន់ថវ៉ាន់ចេះមកពីដើមចូលស្រុកយាងក៏នឹងមានដាំងដាំងក៏នឹងមានសរញ្ញូក្នុងกรุงเทพណាចូលអូខ្យល់ខ្លាំងពីណាមែបងប្អូនថ្ងៃនេះនេះមកនៅវត្តលោកឪព្រំបាទកាគេបុណ្យណាណាំងកើតរួយរួយចូលមកឆ្នាំអូខណែគីក្បិតទុកខ្លាចភ្លៀងបាទបិទទុកសិន
អូកាហ្វេនោះបន្តិចឯងរ៉ាដឺយើងបីក្រិចជើង។
พญยช่องตุพองเด้อบัดช่องสมหมาย ชาแนล บัดนะช่องบอกโกนเจ้าเสาะสะเลยืงก็สมพญยช่องตุพองบัดนะจุยเนี่ยกดติดตามกดแชร์กดไลค์กดถูกใจนะกดเต้าบัดโคชสตางค์เต้บัดกดเต้า <laughs> บัดโจรมือช่องบอกโกนเจ้าคุณเองพองบัดคลิปนี้อ้อยมือปะเน่ให้บัดนะจำมือตีนมาคลิปอ่าสมกราบอ่าสวัสดีครับผม.